สวัสดีค่ะ เลื่อยเปื่อยพางงนะคะ วันนี้จะพามางงกับเรื่องชีวิตประจำวันของแมวแมว เดี๋ยวเราจะลองเรียก ลูกๆ มากินข้าวนะคะ น้องยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย บับเบอร์ บับเบอร์ แมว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  บับเบอร์ กินข้าวเร็ว แมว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  ไปไหนวะ บับเบอร์ บับเบอร์ แมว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  ไปไหนวะ เอ้า ยืนอยู่ข้างหลัง <laughs> โธ่เอ้ย ยืนอยู่ตรงนี้นี่เอง น้องยืนอยู่ข้างหลัง มีมองไม่เห็นไง มีมองไม่เห็นหรอก มากินข้าวกัน ไป แมวแมวแมว แมวแมวแมว มา เร็ว กินข้าว มา